ที่ใช้เองเนี่ยมีเยอะเลยนะคะ อย่างเช่นเครื่องอบผลไม้แห้งหม้ออัดแรงดัน เรามีกระทะต่างๆ ซึ่งเป็นแบรนด์ของเดนมาร์ก เราจะมีสาธิตให้ดูได้ตลอดเวลาค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเซตนะคะณัฐยาหาสุทธิสุนทร เป็นผู้จัดการสาขาวีรสุแจ้งวัฒนะนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ วีรสุสาขาแจ้งวัฒนะตั้งอยู่ถนนแจ้งวัฒนะนะคะ ซอยปากเกร็ดแจ้งวัฒนะ 23 เชิญแวะเข้ามาดูได้เลยนะคะสำหรับท่านที่มาทางรถยนต์นะเราก็มีที่จอดรถค่ะอยู่ด้านข้างของอาคารนะคะ ที่ใช้เองเนี่ยมีเยอะเลยนะคะ อย่างเช่นเครื่องอบผลไม้แห้งหม้ออัดแรงดัน มีเครื่องทำวัฟเฟิล เราก็พูดคุยกับลูกค้าก่อนค่ะ ทราบความต้องการ แล้วก็สามารถที่จะแนะนำลูกค้าได้ดี เพื่อว่าให้ลูกค้าเนี่ยได้ประโยชน์สูงสุดจากการที่ซื้อสินค้าของวีรสุไป เพราะเราใส่ใจลูกค้าตลอดมาค่ะ ในหนึ่งวันของเราเองก็คือต้องดูแลร้าน ดูสินค้า ดูโปรโมชั่น ที่คอยแนะนำน้องๆสำหรับตัวเองนะคะ ก็คือเป็นคนชอบทำขนมและต้นไม้ค่ะ เปิดประตูเข้ามาก็จะเป็นสินค้า Ultra Weaver นะคะ กลุ่ม Baking เครื่องทำวัฟเฟิล Cooking เรามีกระทะต่างๆ ซึ่งเป็นแบรนด์ของเดนมาร์กค่ะ ส่วนมุมนี้จะเป็นมุมกาแฟค่ะ เครื่องชงกาแฟหลากหลายด้วยกันนะคะสำหรับมุมนี้จะเป็นมุมตู้แช่ไวน์นะคะ อุปกรณ์ทำความสะอาด เรามีไม้ดันฝุ่น เครื่องดูดความชื้น การที่เราจะใช้เครื่องดูดความชื้นจะช่วยลดกลิ่นอับชื้นในห้องนะคะ Food Storage ค่ะ Dining Lumina ของฝรั่งเศส มุมสาธิตของเราแล้วนะคะ เราจะมีสาธิตให้ดูได้ตลอดเวลาค่ะ ที่วีรสุแจ้งวัฒนะนะคะ ก็ยังมีวิสตาคาเฟ่ที่ให้บริการในด้านของเครื่องดื่ม และขนมเพื่อสุขภาพค่ะ เป็นเครื่องทำไอศครีมค่ะ ขายดีมาก เพราะว่าตัวนี้เองเนี่ยเป็น body ขนาดเล็ก สามารถทำไอศครีมทำโยเกิร์ต แล้วยังทำ Slurpee ได้ ซึ่งลูกค้านิยมมาก อย่างวันนี้ขายได้ถึง 5 เครื่องเลยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นที่เช็ดกระจกไฟฟ้านะคะ โปรโมชั่นพิเศษของเราค่ะ จะแถมด้ามไปให้ด้วยนะคะ สำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ เป็น Mid Year Sale ของวีรสุค่ะ เราลดทั้งร้านเนี่ยสูงสุดถึง 60% เลยนะคะ สามารถมาช็อปที่วีรสุสาขาแจ้งวัฒนะได้เลยนะคะ